ชายหาดไทยนะคะขึ้นชื่อว่าสวยไม่แพ้ใครค่ะ ล่าสุดได้รับการการันตีจากเว็บไซต์แนะนำสถานที่ท่องเที่ยว World Beach Guide ของอังกฤษนะคะที่ได้การจัดอันดับชายหาดที่ดีที่สุดในโลก 100 แห่งประจำปี 2566 ค่ะ ชายหาดไทยติดอันดับ 5 แห่งด้วยกันนะคะ มาดูกันเลยค่ะเกาะกระดานจังหวัดตรังนะคะ ติดอันดับที่ 1 ค่ะ ชายหาดที่ดีที่สุดในโลกประจำปีนี้ บรรยากาศรอบเกาะนะคะ ก็มีหาดทรายขาวละเอียด น้ำทะเลก็ใสสะอาด มีแนวปะการังแล้วก็กัลปังหาตลอดชายฝั่งของเกาะเลยนะคะ และที่นี่เป็นแหล่งดำน้ำตื้นดูปะการังที่สวยแห่งหนึ่งของตรังด้วยค่ะ ส่วน 4 ชายหาดที่เหลือนะคะ นั่นก็คือหาดไร่เลจังหวัดกระบี่ค่ะ ติดอันดับที่ 9 ของโลก หาดฟรีดอมจังหวัดภูเก็ตอันดับที่ 18 แหลมหาดเกาะยาวใหญ่จังหวัดพังงาอันดับที่ 21 นะคะ แล้วก็อ่าวตะโนดเกาะเต่าค่ะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีอันดับที่ 44 ค่ะ ภูเก็ตนะคะเป็นหนึ่งในสถานที่ยอดนิยมของช่วงสงกรานต์ปีนี้เลยค่ะ นายกสมาคมโรงแรมภาคใต้บอกว่าตอนนี้มียอดจองห้องพักล่วงหน้าในช่วงสงกรานต์เข้ามามากขึ้นนะคะ แม้สัดส่วนนักท่องเที่ยวของภูเก็ตค่ะ เป็นคนไทย30%ต่างชาติ70%แต่ว่าสงกรานต์ปีนี้นะคะ เราจะได้เห็นคนไทยมาเที่ยวมากกว่าเดิมค่ะ
ปีหนึ่งเนี่ยเรามีคนไทยมาเที่ยวภูเก็ตเนี่ยเกือบ4 ล้านคน แต่ว่าอย่างที่แจ้งไปว่าก็จะเป็นเดินทางมาทางรถซะส่วนใหญ่ก็คือไปกลับมาแบบ เที่ยวเที่ยวในจังหวัดแล้วก็เดินทางกลับไปอะครับในส่วนนี้ผมคิดว่าในช่วงสงกรานต์เองก็เป็นช่วงหยุดยาว ก็จังหวัดใกล้เคียงก็น่าจะมาเที่ยวภูเก็ตค่อนข้างเยอะครับ
ส่วนราคาห้องพักช่วงนี้นะคะ ถูกกว่าช่วงก่อนเกิดโควิด -19 ประมาณ20%ค่ะ แม้เป็นช่วงฤดูท่องเที่ยวก็ตาม แต่คาดว่าตั้งแต่เมษายนนี้เป็นต้นไป ราคาห้องพักจะเพิ่มขึ้นใกล้เคียงกับปี 2562 นะคะ ซึ่งบางโรงแรมที่ติดชายหาดหรือว่าติดทะเลปรับราคาขึ้นมาเท่าเดิมแล้วค่ะ สำหรับภาพรวมตลาดการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตในไตรมาสที่ 1 ปีนี้ถือว่าฟื้นตัวแล้วนะคะ เห็นได้จากอัตราการเข้าพักเฉลี่ยอยู่ที่ระหว่าง86%ถึง 88% ค่ะ อย่างไรก็ตามเมษายนอัตราการเข้าพักอาจจะชะลอลงไปนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงนอกฤดูการท่องเที่ยวทำให้นักท่องเที่ยวต่างชาติระยะไกลนะคะ อย่างเช่นที่ยุโรปรัสเซียสหรัฐเดินทางกลับประเทศค่ะ แต่เราจะเห็นตลาดระยะใกล้เข้ามาแทน โดยเฉพาะที่จีนค่ะ นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตบอกว่าปกตินะคะ ในช่วงสงกรานต์นักท่องเที่ยวจีนจะเข้ามา แต่ปีนี้อาจจะยังไม่มากค่ะ เพราะว่าข้อจำกัดของจำนวนเที่ยวบิน ส่วนตลาดนักท่องเที่ยวภายในประเทศก็เชื่อว่าปีนี้จะขยับเพิ่มขึ้นค่ะ
คิดว่าสงกรานต์เนี่ยมันเป็นช่วงท่องเที่ยวอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ปีนี้โชคดีที่เราเที่ยวด้วยกันเฟส 5 เข้ามาช่วยนะครับ ก็แปลว่าเรามี 2 สถานการณ์ผสม 3 สถานการณ์ผสมกัน อันที่ 1 คือเราเที่ยวด้วยกันเฟส 5 อันที่ 2 เรามี เป็นช่วงปิดเทอมหรือหยุดยาวพอดี อันที่ 3 ก็คือเป็นฤดูเทศกาลหรือฤดูท่องเที่ยวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าตลาด domestic ของในประเทศก็จะเติบโตขึ้นสักประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์จากที่มีอยู่นะครับ เดิมๆเนี่ยตลาด domestic ของเราอยู่ที่ประมาณสัก 35-40 ก็น่าจะขยับขึ้นมาเป็นสัก 45-50%นะครับ
จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ เป็นอีกจังหวัดที่มีนักท่องเที่ยววางแผนจะไปเที่ยวช่วงสงกรานต์นะคะ ตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและก็ต่างชาติทยอยเข้าพื้นที่กันแล้วค่ะ ดูได้จากการต่อแถวซื้อตั๋วเช็คอิน ที่บริเวณชายหาดหน้าพระลานเกาะสมุยนะคะ เพื่อที่จะเดินทางไปแหล่งท่องเที่ยวตามเกาะต่างๆ ค่ะ นักท่องเที่ยวไทยคนนี้บอกว่าอากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ อยากเที่ยวทะเลค่ะ ซึ่งทะเลที่อยู่ใกล้กรุงเทพก็ไปมาหมดแล้ว ก็เลยเลือกมาที่ทะเลทางใต้นะคะ เพราะว่ามีชื่อเสียงระดับโลกค่ะ ส่วนบรรยากาศการท่องเที่ยวที่นี่ถือว่าคึกคักเลยนะคะ แล้วก็น่าจะช่วยสร้างรายได้ให้คนในพื้นที่ค่ะ
ที่มาครั้งแรกที่แล้วที่สมุยอะก็คือเริ่มเปิดประเทศแล้วก็แบบเริ่มเห็นนักท่องเที่ยวต่างชาติมากขึ้นแล้วก็รอบเนี้ยเห็นแบบแน่นมากก็เลยคิดว่า ถ้ามีนักท่องเที่ยวต่างชาติอะเข้ามาเยอะๆอะคนท้องถิ่นอะก็น่าจะแบบมีรายได้มากขึ้นแล้วก็การท่องเที่ยวไทยก็ดูคึกคักมากขึ้นนะคะ น่าจะโอเคกับแบบโดยรวม
ด้านผู้อำนวยการภูมิภาคภาคใต้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ บอกว่าหลังผ่านวิกฤตโควิด -19 แล้วก็มีการเปิดประเทศ การท่องเที่ยวโซนภาคใต้ได้รับความสนใจจากต่างชาติอย่างมากเลยนะคะ แล้วก็ระยะเวลาการเข้าพักก็นานขึ้นด้วย ส่งผลให้ยอดจองห้องพักบางแห่งเต็มไปจนถึงปี 2567 ค่ะ
เนื่องจากว่าเขาไม่สามารถที่จะเดินทางช่วงของโควิดได้ประมาณ 2 เกือบ 3 ปี หลังจากนั้นเขามีการ booking หรือว่ามีการจองที่พักก่อน พอจองมาปกติเขาก็จะเดินทางมา5 วัน 7 วัน ตอนนี้ก็คือเมื่อเปิดประเทศ เอาละ ไม่ได้มา 2 ปีเอาให้คุ้ม ก็มีการจองยาวขึ้น บางท่านเนี่ยจองเป็นเดือน เมื่อมีการจองกันเป็นเดือนเกิดขึ้นนะครับ booking มันก็เลย ไม่มีโลละ ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็น เชิงของการท่องเที่ยวที่ต้องมาดูเรื่องของ flight บินเป็นหลัก
ผู้อำนวยการภูมิภาคภาคใต้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยบอกนะคะ ว่าตอนนี้การท่องเที่ยวใน 14 จังหวัดภาคใต้ก็ถือว่าดีมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่ภูเก็ต พังงากระบี่สุราษฎร์ธานีนะคะ แล้วก็ระหว่างเดือนมีนาคมถึงเมษายนค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ท่องเที่ยวทะเลที่ดีที่สุดนะคะ เพราะว่าสามารถเที่ยวได้ทั้งอ่าวไทยและก็อันดามัน ส่วนสัปดาห์หน้านะคะ ก็สู่เทศกาลสงกรานต์กันแล้วค่ะ ก็อยากจะชวนนะคะไปเที่ยวสงกรานต์ on the beach ค่ะ รับรองสนุกแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ